มาส่งค่ะ เมื่อในมาญากันในสวน ข้าวกาบค่ะเนาะ อันที่เขาปลูกกว่าวันนั้นเลยค่ะเนาะ เมื่อในป้ามาด้วยค่ะ ว่าปลูกไรกว่าเย่าตันตาเน่าเมื่อในเป็นวันใส่ ใส่ปุ๋ยมันไหนค่ะเนาะใส่แมวจ๋าไหนค่ะเนาะ ให้ต้นมันเข้มให้ต้นมันดีไหนค่ะเนาะ มาค่ะป้ามาด้วยจำกันค่ะ มันก็ไปสูงแห้งกาหือในค่ะเนาะปอหันดีในค่ะเนาะ ก็หนาว่าที่อันมันดีในก็ตั้งหลังนั่น ที่หันอยู่ในค่ะเนาะ มาเฮาป้ากับตุ้ยก้นใส่ปุ๋ยจอมกันค่ะเนาะ อ่าอยู่เมืองไทย ก็เหตุการณ์ซะไหนก็ค่ะเนาะเหมือนกันอย่างที่เขาลาดกว่าเมื่อกูปอกเนาะเหมือนก้นอยู่ในเมียวในเวียงกัน ที่เปิ้นมาเหตุการณ์ตั้งเกียงเหมือนกรุงเทพในค่ะเนาะอันนี้เฮาค่ะอยู่บ้านนอกหน้าปางเฮาค่ะก็เฮ็ดกินการซะไหนค่ะเนาะ พอยาพักหมี่ก็มาเข้ากลับนี่ค่ะเนาะ พอยาเข้ากลับย่าก็ติกับเป็นอีหังอันว่านั่นอย่าลืมไปติดตามจ้อมกันค่ะนะ อ่าฝาก ติดตามจอมของเฮาค่ะในช่องไม่กี่ป้าเที่ยวจอมค่ะเนาะ ก็ผลายติมไปเลยติดตามก็ฝากติดตามจอมค่ะเนาะในช่อง YouTube ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปั่นเฮาค่ะอีกหนึ่งในค่ะเนาะ ตีเลยคู่ว่าเฮาค่ะมาเมืองไทยเฮ็ดอีหยังพองในค่ะเนาะ เอาค่ะกำในมาค่ะเฮากัดไว้ก้นใส่ปุ๋ยจอมกันมีดักปูนค่ะเนาะ ก้นใส่ปุ๋ยก็บ่มีน้ำค่ะ อ่าเหมือนข้าวถ้วยผักหมี่ค่ะเนาะข้าวถ้วยผักหมี่ได้แต่มีก้นน้ำอินเลยค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวกับหวานค่ะนมซื้อข้าวข้าวกับตีข้าวกับแข็งค่ะเนาะ ข้าวกับหวานค่ะ อ๋อค่ะ มาถึงก้นผงค่ะออกมาถึงก้นเสิร์ฟปุ๋ยเสิร์ฟเหมียวจ้าค่ะเนาะมีดังมีดังปูนสองก้อค่ะเนาะ แล้วก็มีแทงตั้ง อ่าตั้งปูนแทงสองก้อค่ะเนาะเมื่อในมีกันสี่ก้อไว้ค่ะเนาะ อันนั้นแต่จะก้นเฮาอยู่นั่นแต่ มีสี่ก้อไอ้เนาะ มีกันสี่ก้อค่ะ อ่า อ๋อป้าย่าค่ะหมอเปียดกะ ในค่ะเนาะมาตุ้ยก้นใส่ปุ๋ยค่ะ ต้นไปใหญ่แห้งค่ะเนาะ
อืมใหญ่พอง คำพองก็ไปใหญ่ค่ะมันเพ่งกันเนาะ
เออ นั่นค่ะเนาะ เออจะไหนหมอออกกันได้เนาะ
อืมคำพองก็ออกนี้
อ๋อมันไรใส่เนี่ย อืมใน ลายใส่ปุ๋ยเมืองในค่ะเนาะ อาถงก็หางดีนะเนาะ
หงก็หังลีเนาะ
ในถงก็เบิ่นเฮ็ดมาจากไหนค่ะเนาะ เจ้าเฮ็ดแจกค่ะ
คือจ้าเขาเยี่ยมเขาเหลียวเขาได้เออ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
อันนี้ของเขาเขตแป้งเหรอ
อ๋อ นะคะเนาะใส่กับจ้อมเงาค่ะเนาะปุ๋ยค่ะเนาะ อ่า ผูกเมื่อวันที่เก้าค่ะเนาะมาถึงเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้นมันใหญ่ก็น่ายก็ไล่อยู่เศร้าเอ็ดวันเนี่ยค่ะเนาะ แทงอินก็จำได้ไรกินอะ เศร้าเศร้าเอ็ดวันเนี่ยง่ายๆอะ ก็หลายวันก่อนในเพิ่นว่าวันนั้น
เจ็ดสิบห้าวันไรกิน
เจ็ดสิบห้าวันไรกิน อันนั้นก็เหมือนเหมือนไรเศร้าเศร้าห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ นะคะเนาะต้นบางต้นก็ปุกเล็กบางต้นก็ใหญ่อะ มันก็เพ่งกันเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะเนาะด้วยกับตั้งปุ่นตั้งปุ่นทางดีค่ะเนาะ ปอยาปอยาแมงมุมก็เอาเอาออกปันซ้อมค่ะว่าเนาะ คนดีงามง นะคะเนาะมาเขากับตัว ต้นที่มัน ที่มันใหญ่อินนะคะเนาะ ซึ่งก้นเขาเกิดมาย่ำเนื้อมือย่ำเป้งกันค่ะเนาะ มีตั้งเล็กตั้งใหญ่ค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้นใหญ่อีกนึงเลยค่ะเนาะ
เดียวหมด
เศร้าเอ็ดเศร้าเอ็ดวันก็ ใหญ่ก็ก่อนเนาะนั่งเนาะ
อืมแต่ถ้าเอกมัน ก็สองเรือนกึ่งให้หลงเนี่ย
อืมสองเดือนเจ็ดเจ็ดสิบห้าวันเนี่ยนายถูกปะ
มันนุ่มตรงมาว่าเนี่ยแหละ
เจ็ดสิบห้าวันก็ออก
ฮะ
ไม่น่าปัน
อ๋อต้องมาเนี่ยนะ หาเอาปุ๋ยมันควายดีใครมาใส่กันนั่นอยู่
เจ็ดสิบห้าบันวัน
เจ็ดสิบห้าวัน ถงก็ห่างดีนะแต่
รู้เหยียบเนี่ยฮะเนี่ย
ถงถงอะไรหักเปิ้นมาเนี่ย
ของเขาฮะเนี่ย
ของเข้ากระสอบทางทางนี่มัน
อ๋อ แน่นอนแน่นอนแน่นอนตัวถงถงปุ๋ยค่ะเนาะ เอาเป็นเอาถงเขาเย็บเฮ็ดค่ะเนาะ ก้อนเฮ็ดสวนเมืองไทยก็โหลใส่ ถง ถงปุ๋ยโหลใส่ถงมือค่ะเนาะ
เนี่ยนะคะมันเคยถึงมือ
นั่นค่ะเนาะ เอาค่ะ เมื่อในป้ามาตุ้ยเขาขี่ก็เหมือนไหนค่ะเนาะเขาเขากลับค่ะเนาะเหมือนไหนค่ะเนาะ อ่า ไรปลูกไรเช้าเอ็ดวัน ก็สูงก็น่ายอ่ะนะคะเนาะสูงกัน เตจำจำเตเป้งหัวเข่าค่ะบางบางอันก็ เป้งหัวเข่านะคะเนาะ เขาค่ะป้ามาตุ้ย เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมาทางอินหมอกเป้งแองเป้งแอวเขาค่ะติป้ามาตุ้ยทางกำค่ะเนาะ เส้นในก็ติแม่นมดเลยค่ะเนาะ ที่เขาค่ะปลูกผักหมี่กว่านั่นเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะ แต่คลิปเขาค่ะวันเมื่อไหร่เนี่ยก็ตี ปอกันนายก่อนเลยค่ะเนาะ ไปติดตามจอมเขาค่ะไปตุ้ยจอมกันแทงคลิปตั้งนาค่ะเนาะหมายสูงค่ะ